คือ nasi campur นะครับ
Campur.
ฮะ
Nasi campur.
Campur
Campur.
Nasi campur
Ya, bagus.
Nasi campur
Campur.
นะครับก็ผมกำลังจะกิน nasi campur แล้วผมก็ซื้อกาแฟ
Iya.
มาด้วย
No gula, sugar, you like sugar? Oh no, yeah.
No, no, no.
Yeah, this for hot water.
Black coffee. Thank you นะครับผมอยู่ที่โรงแรมนี่ครับ
Yeah. Yeah, Sulendra, my husband.
ซูเรนทรา I take video. ซูรันดรา
Sulendra.
ซูรันดรา
Yeah.
is your name?
Yeah.
เนี่ยซูรันดา
Yeah, no, the husband Sulendra, Nyoman, this Nyoman.
โอเค
Nyoman Sriyani.
ซียานี
Nomor 3.
นามาติ กา
3, ya. In Balinese this Nyoman. This Wayan, Made, Nyoman, Ketut.
โอเค
Number 3.
number 3
Yeah.
Nasi campur
Campur.
Campur
Ya.
นะครับออกเสียงยากนิดนึง
Masih betul keren.
ว่าแบตจะหมดนิดหน่อยไม่ได้ครับก็ขายในตลาดเช้าครับซื้อมาแล้วก็คลุกให้เข้ากันนะครับ ใส่ใบมันสำปะหลังมั้งจำไม่ผิด ถ้าไม่คลุกนี่จะไม่อร่อยนะ หลังจากนั้นก็ กินครับ เนี่ยเขามีไส้หมู ไส้อั่วโอ้มีหลายอย่างครับ
Nasi campur.
ถ่ายคลิปได้ก็ดี กินกันแล้วกัน เนี่ยที่นี่ที่พักคืนแล้วผมมาพักนะคืนละประมาณ500 บาทอะไรเงี้ยครับไม่แพงดูแลดีด้วยมีอาหารเช้าแต่ว่าผมไม่เอาลดราคามาอีก แล้วก็ จักรยานให้เช่าวันละ75 บาทเช่าไปแล้วรอบหนึ่ง แล้วก็ไปตลาด กลับมาก็กินข้าวอาบน้ำปั่นจักรยานเล่น อูบุดก็งี้ครับ มีทัวร์ด้วยแต่ว่าวัน 400 500ไม่ไหวครับแพง ครับปั่นจักรยานเล่นในเมืองนั่ง ทำงานชิวๆ อ๋อ ได้ จิ้มแค่แบนบนนะครับ ไม่ว่ากันนะ ไม่มีที่วางกล้อง อร่อยดีครับ ไอ้ nasi campur เนี่ย มันเป็น ข้าวหมูย่างหนังกรอบๆ อร่อยตรงหมูย่าง มันแล้วก็หนังมัน ดูก่อนขอบป่ะ เห็นแล้วมันน่ากินมาก ตั้งแต่ผมก็กินทุกที แต่ก็แพงนะ15 45 บาทถือว่าแพงอยู่ ถ้าเกิดที่เมืองเดนปาซาร์ถูกกว่านี้ครับ ผมว่านะ ผมอาจจะต้องไปอยู่เมืองที่มัน คน นักท่องเที่ยวไม่ค่อยมีแล้วก็ได้กินถูกๆด้วยนะครับ หันไม่ได้ อร่อย ได้ยินความกรอบไหมครับ กรวบๆครับ แล้วที่ท่านเห็นเนี่ย ไม่ใช่วัดนะครับ เป็นประตูห้องนอนของที่นี่ เป็นศาลพระภูมิ เขาจะเป็นโซนใหญ่ๆเลย ศาลพระภูมิ ทุกที่มีหมด ไม่ใช่เป็นรีสอร์ทอย่างเดียวทุกที่มีหมด นี่ไส้หมูทำไส้อั่วมา คล้ายๆไส้อั่ว แต่ว่า จะนุ่มกว่า ใส่อะไรไม่รู้ครับ มีพริกไทย แต่โดยส่วนตัวนะผมชอบอะไรที่มัน กรอบๆไป ดูเหมือนไม่ค่อยกรอบ นั่นแหละ อร่อยเหมือนเดิม มีขนมครกด้วยครับขนมครกที่กินไม่หมดจากตลาด ถ้าอยากดูขนมครกอินโดก็ ไป ซื้อ ดูคลิปอื่นได้ครับ คงประมาณนี้ก่อน วันนี้เดี๋ยวผมกินข้าวอิ่มอาบน้ำอาบท่าหาข้อมูลว่าไปเที่ยวที่ไหนนะครับแล้วก็ ปั่นจักรยานเที่ยว